ล่าสุดเปิดใจสาวใหญ่ข้างบ้านชมพู่หายไปไหนตอนเด็กหายมั่นใจมีพยานยันบริสุทธิ์ เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน ทีมข่าวเดินทางมาที่บ้านตรงข้ามน้องชมพู่ หมู่บ้านกกอก จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเคยให้ข้อมูลไว้ว่าวันเกิดเหตุไม่ได้อยู่บ้าน บ้านหลังนี้อยู่ตรงข้ามบ้านน้องชมพู่ห่างกันเพียง 3 เมตร มีแค่ถนนชุมชนกั้น ทีมข่าวได้พูดคุยกับนางก้อยนามสมมุติ ภรรยาเจ้าของบ้าน ซึ่งระบุว่าวันที่ 11 พฤษภาคมตนเองและสามีออกไปที่สวนยาง ซึ่งห่างไปราวๆ 7 กิโลเมตร ตั้งแต่ช่วงเวลา 2 นาฬิกาแล้ว และกลับมาอีกทีก็ช่วงเวลา 10 นาฬิกา โดยปกติตนเองจะไปแบบนี้เป็นประจำโดยไป 2 วันเว้น 1 วัน เพราะบ้านของตนอาศัยอยู่กัน 2 คน คือตนกับสามี ตนอยู่สวนตลอด ตนออกไปก็ปกติ ตอนที่ตนขับรถกลับมาบ้านช่วงเวลา 10 นาฬิกา ตนยังไม่รู้ว่าน้องชมพู่หาย จนกระทั่งมาถึงที่บ้าน มีชาวบ้านคนหนึ่งเดินมาบอกตน ซึ่งตนเห็นคนมากันจำนวนมากแล้ว ประมาณ 20 คน แต่ก็ไม่ได้แปลกใจอะไร เพราะช่วงนี้คนจะวัด GPS สวนกัน และบ้านของน้าจุไรพรสามีเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งก็จะมาส่งเอกสาร ทั้งนี้หลังจากรู้เรื่องก็ไปออกค้นหาน้องตามบ้านญาติ โดยเดินทะลุจากบ้านนายวา ไปถามกับชาวบ้านแถวนั้น จากนั้นก็กลับมาที่บ้านตนเอง ส่วนสามีตนก็ไปค้นหาที่ท้ายหมู่บ้าน ทางสวนมันสำปะหลัง ไปทางต้นยางไม่ไกลก็เห็นครอบครัวชมพู่เดินกลับมาบ้าน สามีจึงเดินกลับมาเพราะช่วงนั้นน่าจะใกล้เที่ยงก็กลับมากินข้าว ไม่นานตำรวจก็มาสอบปากคำตั้งแต่วันแรก ตอนนั้นก็ไม่ได้ออกไปกรีดยางอีกเลย จนกระทั่งวันที่เผาศพชมพู่ เพราะตนก็เกรงใจบ้านน้องชมพู่ เพราะยังจัดงานศพอยู่ ยืนยันได้ว่าตนไม่ได้ก่อเหตุ สามีก็อยู่กับตนตำรวจสอบแล้ว ตนก็ให้ความร่วมมือ หากมีใครบอกว่าเป็นบ้านตนที่น่าสงสัย เพราะบ้านอยู่ใกล้กัน ตนยืนยันอีกครั้งว่าไม่ได้ก่อเหตุ และไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องไปทำ อีกอย่างตนอยู่สวนยางไม่มีทางกลับมาทัน ส่วนน้องชมพู่ยอมรับว่าเคยมาหาที่บ้านตน แต่จะเดินเข้ามาหากมีญาติมาด้วย เพราะจะไม่มาคนเดียว เมื่อญาติกลับน้องชมพู่ก็จะกลับทันที หากร่างทรงจะมาชี้ว่าบ้านตนเป็นคนทำ ตนไม่ได้กังวลเพราะไม่ใช่คนก่อเหตุ และพร้อมให้ความร่วมมือเสมอ นอกจากนี้ตนไม่ได้โทรศัพท์หาใครในวันนั้น โดยเฉพาะช่วงก่อนเกิดเหตุ จะมีก็เพียงโทรทางเฟซบุ๊กช่วงเวลา 10:16 น.เป็นการคุยเกี่ยวกับการเปิดบัญชีธนาคาร เปิดปริศนาคำพูดหมอปลาบ้านนี้สัมผัสได้ พ่อชมพู่มั่นใจ ญาติไม่ทำ จากกรณีที่นายจีรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลา มือปราบสัมภเวสีเดินทางมาที่หมู่บ้านกกอก จังหวัดมุกดาหารเพื่อให้กำลังใจครอบครัวน้องชมพู่ หลังยังหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีไม่ได้นั้น วันที่ 20 มิถุนายน นายอนามัย วงศรีชา พ่อน้องชมพู่บอกว่า ตนอยากพบหมอปลาเช่นกันแต่มาไม่ทันเนื่องจากเมื่อวานไปกับตำรวจ ส่วนกรณีที่เกิด หมอปลาสัมผัสได้1จุด ตนเองก็เชื่อเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหน ซึ่งเห็นหมอปลากระซิบนักข่าวแต่นักข่าวไม่บอก สำหรับการทำนายของหมอปลาไม่สามารถเดาได้ว่าเป็นจุดไหนหรือคนร้ายเป็นใคร แต่เชื่อว่าคนร้ายไม่น่าจะใช่ญาติ เพราะทุกคนรักกันดีมาโดยตลอด และตนไม่เคยจะมีปัญหากับใครทั้งสิ้นด้วยสำหรับนิมิตคนร้ายพระเดือนชัยธรรมวิจโยบอกว่าคนร้ายมี2คน และคนสนับสนุนอีก4คน ส่วนครูบาเจ้าหน่อเขี้ยวแก้วบอกว่าคนร้ายเป็นชาย2คนหญิง1คน ส่วนทางด้านหมอแน่นหมอธรรมในพื้นที่บอกว่าคนร้ายเป็นชาย1คนหญิง1คน ส่วนพระอาจารย์มานะชัยกัลยาโนบอกว่าคนร้ายเป็นชาย2คน สำหรับลักษณะคนร้ายที่พระเดือนชัยธรรมวิจโยบอกว่ามี1คน สวมหมวกคาวบอย ส่วนครูบาเจ้าหน่อเขี้ยวแก้วบอกว่าคนหนึ่งเป็นชายผมยาวรูปร่างสูงใหญ่ อีกคนเป็นชายวัยรุ่นอายุ 13-14 ปีและมีผู้หญิงผมหยิกเป็นคนดูลาดเลา หมอแน่นหมอธรรมในพื้นที่บอกว่าคนหนึ่งเป็นชายผิวขาวเหลือง อีกคนเป็นหญิงรูปร่างผอมผิวดำแดง สวมหมวก ปิดบังใบหน้า อายุ 46-57 ปี ส่วนพระอาจารย์มานะชัยกัลยาโนบอกว่า 1คนอ้วน อีก1คนผอมสูงเป็นคนมีอาคมทั้งคู่ พระหนุ่มโผล่พบแม่ชมพู่นิมิตเด็กเหยียบสายไฟ ลุงพลยัน3คนงานนิสัยดี เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน ช่วงเช้าพระสงฆ์จากจังหวัดเชียงราย เดินทางมาพบกับครอบครัวน้องชมพู่พร้อมบอกว่า ทราบว่ามีการเรียกสอบปากคำชาวบ้านหลายคน ซึ่งคนกลุ่มนี้เห็นได้ชัดว่ามีความเครียด จึงเดินทางมาเพื่อให้กำลังใจ โดยก่อนหน้านี้เหมือนนิมิตถึงน้องชมพู่จึงมีการตั้งคำถามขึ้นในใจ และเกิดมีเสียงในนิมิตตอบมา โดยถามว่าชมพู่ถูกอุ้มไปได้อย่างไร โดยเสียงในนิมิตบอกว่าน้องชมพู่ไม่ได้ถูกอุ้ม แต่เดินตามเสียงใส่ไม้ขึ้นเขา และในมือชมพู่ถือรถแบ็คโฮ จากนั้นน้องชมพู่เหยียบสายไฟจนถูกไฟดูด ก่อนจะเสียชีวิต คนที่เห็นต่างตกใจและกลัวความผิด จึงอุ้มศพไปซ่อน นายชัยพลวิภาลุงน้องชมพู่บอกว่า กรณีแผลที่เท้าของชมพู่ลักษณะที่เห็นเป็นแผล รอยช้ำของเลือดที่ปลายเท้าหนึ่งข้าง ส่วนอีกข้างเห็นไม่ชัด ซึ่งรอยที่เห็นไม่แน่ใจว่าใช่รอยไหม้หรือไม่ กรณีช่างใส่ไม้สองคนที่ทำงานใกล้บ้าน เท่าที่รู้จักทั้งคู่เป็นคนดี ไม่เชื่อว่าจะเป็นคนก่อเหตุ ซึ่งจากคำให้การของทั้งสองคนทำงานอยู่จริง จับโป๊ร่างทรงสุดมั่ว โทรทำนายชี้เป้าพ่อชมพู่ เจอแม่สวน คุณต้องการอะไร นับเป็นคดีที่ผ่านมากว่า 40 วัน สำหรับกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่อายุ 3 ปี ที่สูญหายจากบ้านพัก อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมา ล่าสุดวันที่ 20 มิถุนายน มีร่างทรงแปลกๆ โทรศัพท์มาหานายอนามัย และนางสาวิตรีวงศรีชา พ่อและแม่น้องชมพู่โดยขอให้ทั้งคู่ตั้งนะโม3จบ และจะทำพิธีบอกคนร้ายทางโทรศัพท์มือถือซึ่งพ่อน้องชมพู่ก็ลองตั้งนะโม3จบ ตามที่ร่างทรงบอก และอ้างว่าบ้านน้องชมพู่ปกคลุมไปด้วยมนต์ดำ จากนั้นร่างทรงสวดคาถาแปลกๆ บอกว่ามีนางฟ้าชื่อนาฏ น้อยนภาลัย จากสวรรค์ชั้น 8 ลักษณะมีปีก ลงประทับร่าง และพูดภาษาเทพ โดยร่างทรงบอกว่าอยากช่วยสื่อสารและชี้เบาะแสคนร้ายให้ตำรวจ โดยหลังทำพิธีร่างทรงเผยว่ามีคนร้าย3คนนำร่างน้องชมพู่ไปวางไว้บนหิน โดยใช้กุมารพาน้องชมพู่เดินไป และเป็นคนที่อยู่ในเครือญาติของแม่น้องชมพู่ คนที่สอง สักอยู่ที่หลังอายุ 25 ปี ลักษณะเหมือนคนติดยา คนที่สามมีไฝอยู่ใบหน้า อายุ 35 ปี ซึ่งทำให้นางสาวิตรีตอบกลับไปว่า คุณต้องการอะไร นางสาวิตรีวงศรีชา แม่น้องชมพู่บอกว่าสายโทรศัพท์แปลกๆมีทุกวัน แต่บางครั้งก็เกินไป เพราะกระทบต่อจิตใจครอบครัว พร้อมยังให้ข้อมูลว่า หนึ่งในคนร้ายอาจจะเป็นคนใกล้ตัว แต่ไม่เชื่อเพราะไม่มีหลักฐานและไม่อยากจะพาดพิงใคร อีกทั้งยังทำนายว่าคนร้ายมีไฝเหมือนกับสามี ซึ่งเป็นการกล่าวหาและทำร้ายจิตใจหนักขึ้นไปอีก มัดรวมหลักฐานเด็ดคดีน้องชมพู่ มัดรวมหลักฐานเด็ดงานนี้เพื่อนำไปสู่การหาตัวคนร้าย คดีน้องชมพู่มีอะไรที่น่าสงสัยกันบ้างไปดูกันเลย กระสอบปุ๋ยข้อมูลการสืบสวนตำรวจคาดว่าคนร้ายอาจจะทำอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วนำร่างใส่ในถุงปุ๋ย แบกสะพายบ่าขึ้นภูเหล็กไฟ เพื่ออำพรางคดีเนื่องจากพบกระสอบปุ๋ยตกอยู่ไม่ไกลจากศพ ขนสุนัข จากรายงานการตรวจดีเอ็นเอในร่างกายพบขนสุนัขจำนวนหนึ่ง เป็นขนของเจ้าซูโม่ สุนัขบ้านน้าต่าย น้าน้องชมพู่ซึ่งสอดคล้องกับคำให้การของพี่สาวว่า วันเกิดเหตุวันที่ 11 พฤษภาคมน้องชมพู่เล่นอยู่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าต่ายกับเจ้าซูโม่ เส้นผมพบอยู่ใกล้ศพทั้งหมด 4 จุด โดยจำนวนนั้นพบเส้นผมที่ใต้ศีรษะของน้องชมพู่ด้วย ซึ่งผลตรวจอย่างไม่เป็นทางการยืนยันว่าไม่ใช่เส้นผมของน้องชมพู่ เส้นขนของบุคคลที่มีดีเอ็นเอเดียวกันกับน้องชมพู่ ตำรวจรายงานว่าพบหลักฐานเป็นเส้นขนที่มีลักษณะหงิกงอ และมีดีเอ็นเอของน้องชมพู่อยู่ด้วย แต่เส้นขนนี้จากทางกายภาพไม่ใช่ของน้องชมพู่ ซึ่งต้องตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดว่าเป็นของใคร รถแบ็คโฮ รถของเล่นสีส้มตกอยู่ในโขดหินห่างจากจุดที่พบศพประมาณ 230 เมตร ทิ้งไว้ในพงหญ้า ตำรวจเก็บไปตรวจหาดีเอ็นเอแฝง เครื่องแต่งกาย รองเท้าสีฟ้าพบวางอยู่ใต้โขดหินห่างจากศพประมาณ 15 เมตร กางเกง พบใต้ซอกหิน ห่างจากรองเท้าประมาณ 5-6 เมตร หลักฐานที่ยังหาไม่พบคือ เสื้อกล้ามสีขาวลายมิกกี้เมาส์ เชื่อว่าเป็นหลักฐานสำคัญที่อาจจะเชื่อมโยงถึงคนร้ายได้ลุงพลยิ้มได้พยานคนใหม่เปิดตัวเห็นจริงอยู่เขา พร้อมสู้คดีถ้าโดนจับคดีน้องชมพู่ ล่าสุดวันที่ 19 มิถุนายน ตำรวจได้เดินทางมาหานางนลินเงินนาม ภรรยานายม็อก ซึ่งเป็นพยานของลุงชัยพล โดยมาขอเก็บตัวอย่างดีเอ็นเอทั้งเส้นผมขนเพชร และกระพุ้งแก้ม จากนั้นตำรวจไปหานายม็อกที่เถียงนา เพื่อมาเก็บหลักฐานเพิ่มเติมเป็นเส้นผมขนเพชร และกระพุ้งแก้ม ซึ่งนายม็อกก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี โดยนายม็อกเปิดเผยว่าตนออกไปสวนตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกา โดยไปตัดหญ้าที่สวนมัน ไปพร้อมกับภรรยาและลูกชาย จากนั้นประมาณเวลา 9 นาฬิกา ตนก็กลับออกมาจากสวนมัน มาผ่านสวนยางลุงชัยพล จึงมีการทักทายคุยกันซึ่งตนก็ไปติดต่อให้ มาวัด GPS ที่สวนตนด้วย ซึ่งลุงชัยพลมีการชวนไปส่งพระ ตนและภรรยาก็ตกลงไป ขณะนั้นมีแม่น้องชมพู่ ลุงชัยพล ป้าแตนอยู่ด้วย จากนั้นตนก็ช่วยแม่น้องชมพู่หยอดน้ำกรดที่สวนก่อนจะกลับออกมาบ้าน ช่วงใกล้เวลา 10 นาฬิกาเพื่อกลับมาบ้านโดยกลับมาอาบน้ำและไปส่งพระกับลุงชัยพล โดยจังหวะหนึ่ง ป้าแตนขี่รถลงมาจากซอยบ้านน้อง ตนจึงทราบว่าน้องหาย ซึ่งก็รู้พร้อมกันทั้งหมด ทั้งนี้ตนกับลุงชัยพลอยู่ด้วยกันตลอด จนกระทั่งกลับมาหมู่บ้านช่วงเวลา 14 นาฬิกา จากนั้นตนก็เดินตามหาน้องชมพู่ด้วย ซึ่งไปหาคนเดียว แต่ก็เห็นชาวบ้านจำนวนมาก โดยตนค้นหาจนถึงเวลา 15 นาฬิกา ก็กลับมาบ้าน เพราะหาไม่เจอ จึงไม่รู้จะไปค้นหาที่ไหนต่อ ส่วนเรื่อง DNA ตนให้ความร่วมมืออย่างดี และไม่ทราบว่าเก็บไปทำไม เนื่องจากตำรวจไม่ได้แจ้ง ซึ่งไม่ได้มีความกังวล